ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ฉันพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นี่คือข้อความจากเด็กสาวอายุ สิบแปด ปีที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พอพ่อแม่แม่ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไง สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับวันนี้น่อนมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฟังกันอีกแล้วครับ วันนี้น่อนมีโอกาสเลื่อน ไปดู หน้าฟีดแอปดำแอปหนึ่ง หน้าฟีด TikTok นั่นแหละครับ แล้วก็มีสาวน้อยคนหนึ่งที่ชื่ออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการโพสต์วิดีโอวิดีโอหนึ่งไว้ซึ่งเป็นเพลงประกอบแล้วก็มีข้อความข้อความหนึ่งซึ่งอ่านแล้วรู้สึก ทัดใจมาก ทำไมถึงพูดกันแบบนี้ครับ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งโพสต์วิดีโอประกอบเพลงเธอเก่งกว่าใครทั้งนั้นและมีข้อความที่ระบุว่าฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่ฉันพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นี่คือข้อความของเด็กสาวคนหนึ่งอายุ สิบแปด ปีที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เมื่อนั้นได้รับชมรับฟังวิดีโอนั้นแล้ว รู้สึก ว่ามันเป็นข้อความที่มีความหมายโดยใน ถ้าเกิดว่า จะบอกเนื้อในว่าน้องอุ๋งอิ๋งคิดแบบไหนกับวิดีโอนี้ก็คงเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเองที่จะสามารถ ตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดแต่ในฐานะเราที่เป็น เอฟ ซี ของน้อง เราก็ได้แต่ รับฟังรับชม รวมถึงให้กำลังใจสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ ที่จะฝ่าฟันทุกอย่างในเรื่องราวที่ผ่านๆมาถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งเก่งไหมเก่งแบบไหนเก่งยังไง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามสาวน้อยคนนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสมัครกับพ่อโจหลังเวทีก็น่าจะได้เห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วในความสามารถของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ไม่เพียงแค่พึ่งพาเรื่องดวงเท่านั้น ความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีมาตั้งแต่วัย แปด ปีหรือว่าย้อนหลังไปกว่านั้น ก็ตั้งแต่วิดีโอที่มีการขุดคุยกันขึ้นมาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงเป็นตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ได้รับรางวัลการันตีระดับประเทศตั้งแต่อายุ สิบสอง ระดับประเทศก็คือการแข่งขันหัตถกรรมนั่นแหละครับ
อ่าครั้งแรก
ครั้งแรกเลยที่ไปประกวดเวทีไหน ได้รางวัลอะไร
ก็ระดับเครือข่ายนะคะก็ได้เหรียญทองค่ะก็เริ่ม
งานนี้เลยใช่ไหม
จากกิจกรรมตัวนี้ค่ะ หัตถกรรมเขาจะเขาจะเลือก ด้านวิชาการของแต่ละ คนแต่ละ กลุ่มประสบการณ์นะคะ
ครับ
ใครมีความสามารถตรงไหนก็เอาไปแสดง เวทีนี้เลยค่ะ
อืมประกวดทุกปีไหมน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ทุกปีได้รางวัลทุกปีด้วย
ค่ะ
เหรียญทองใช่ไหมเขาเรียกเหรียญทองหรือเรียกเป็นแชมป์
ค่ะเหรียญทองค่ะ
เหรียญทอง
ค่ะเหรียญทองถ้าได้ระดับคะแนนแปดสิบขึ้นไปเขาถือเป็นเหรียญทอง
เหรียญทอง
และถ้าได้ที่หนึ่งคือชนะเลิศ
อืมอันนี้เราได้ชนะเลิศ
ใช่ไหมคะ ค่ะเราได้
ไม่ใช่เหรียญทองอย่างเดียวนะ
ค่ะชนะเลิศได้เก้าสิบ เจ็ดจุดสาม
ในบรรดาคนที่ผ่านเกณฑ์แปดสิบคะแนนจากกรรมการเนี่ยเขาเรียกเหรียญทองแต่ว่าต้องมีหนึ่งแหละที่คะแนนสูงที่สุด
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
มีรางวัลการันตีมาแต่ไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้กับใครเลยจน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองได้ไปค้นพบค้นเจอแล้วนำมาเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเก่งของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ที่ทำให้เราทึ่ง พอเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แสดงความสามารถออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงแรกๆแน่นอนว่าเด็กน้อยก็คือเด็กยังไงเด็กก็คือเด็กครับเขาอาจจะมีความตื่นเวทีอาจจะมีความเกรงในเรื่องของการจะเอา เอฟ ซี อยู่ไหมการจะทำให้ วงผิดหวังไหมการจะทำให้พ่อโจผิดหวังไหม ก็ส่งผลให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงความอ่อนแอออกมาบ้างแต่เราพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ยืนเคียงข้างยืนหยัด คู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาจนถึงทุกวันนี้ก็คอยเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดทุกครั้งที่มีเรื่องราวไม่สบายใจทุกครั้งที่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นเวทีแล้วได้มีโอกาสพูดในโอกาสสำคัญ น้องก็จะพูดตลอดว่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เคียงข้าง อีหล่าน้อยมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอยให้กำลังใจคอยผลักดันก็ไม่ทำให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีวันนี้ หากย้อนกลับไปถึงความเก่งของน้องอุ๋งอิ๋งอีก เล่าได้อีกหลายฉากเลยแหละครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเก่งยังไงแกร่งยังไง ใจมาก่อนอันดับแรกครับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากพอสมควรกับอายุวัยแค่สิบหกปีแล้วก้าวเข้าสู่วงใหญ่เลยผ่านแรงกดดันผ่านดราม่ามาก็ไม่น้อยพ่อพ่อแม่แม่ก็น่าจะ เห็นเรื่องราวที่ประสบพบเจอกันมาตั้งแต่แรกๆนั่นแหละครับ ความเก่งของน้องอุ๋งอิ๋งมีอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลการันตีมาแล้วก็ไม่รู้กี่รางวัลปัจจุบัน กำลังจะก้าวเทียบชั้นหมอรำดังระดับรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหม่พัชรีพี่บิวจิตรชยาพี่แอนอรดีที่เป็นหมอลำรุ่นพี่สร้างชื่อเสียงมาก่อนหน้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งก็กำลังเจริญรอยตามรุ่นพี่เพื่อที่จะก้าวชั้นเป็นหมอรำดังระดับแนวหน้า แต่ถามว่าหมอลำกระแสหมอลำที่มาแรงหมอลำดาวรุ่ง เทียบชั้นในอายุอานามเท่ากันไม่มีใคร ไม่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วครับกับวงการหมอลำวงการ เพลงลูกทุ่ง คิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะยืนหนึ่ง หากจะบอกว่ายืนหนึ่งก็น่าจะเป็นการเข้าข้าง น้องอุ๋งอิ๋งมากเกินไป เอาเป็นว่าน่อนขอบอกไปว่ายืนหนึ่งในใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งก็พอครับ มาพูดถึงเรื่องความเก่งของน้องอุ๋งอิ๋งหากจำได้ย้อนความไปเมื่อครั้ง ได้รับโจทย์การแสดงดาวจรัสฟ้า ถึงแม้จะ มีการแสดงอาการที่วิตกกังวลบ้างแต่น้องก็กล้าที่จะขึ้นเวทีทำการแสดงครั้งแรกผิดพลาด ร้องไห้ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเพื่อที่จะนำมาพัฒนาตนเอง จนสามารถทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งสามารถทำได้และทำได้ดี ออกมาเป็นโชว์ที่ อีกโชว์หนึ่งเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะจำได้กับ สาวน้อยอายุสิบหกปีใส่ชุดสีส้มร้องเพลงดาวจรัสฟ้าวันนั้นเป็นวันที่เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนน่าจะเสียน้ำตากับความ ประทับใจกับเรื่องราวดีๆของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนั้น หลังจากนั้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แสดงความเก่งมาอย่างต่อเนื่องครับ จนได้รับรางวัลการันตีหลายอย่าง ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองให้การต้อนรับ พระอาจารย์เกจิดังๆอยากพบเจออยากพูดคุยอยากสนทนาธรรม เป็นเรื่องแปลกก็ว่าแปลกเป็นเรื่องไม่แปลกก็ไม่แปลกครับเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ มีสัมมาคารวะมีความกตัญญูรู้คุณรู้กตเวทีส่งผลให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูเป็นเรื่องธรรมดาครับ มาพูดถึงความเก่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอีก แน่นอนว่ารางวัลการันตี ในปีที่ผ่านมาเป็นรางวัลใหญ่คมชัดลึกอวอร์ด กวาดไปสองรางวัลก็คือรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมและรางวัลขวัญใจมหาชนในฝั่งหมอลำนี่ก็เป็นเครื่องการันตีว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ปลดล็อก ความสามารถของตนเองก้าวข้ามความกดดันของตนเองไปอีกขั้นหนึ่ง ส่งผลให้ เป็นที่ยอมรับของฝั่งพี่ๆ แอล จี บี ที คิว พลัส รวมถึงพ่อพ่อแม่แม่ Fc ที่ยังไม่เปิดใจรับน้องอุ๋งอิ๋ง ปัจจุบันก็ เข้ามาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ หากให้พูดถึงเรื่องความเก่งของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เชื่อว่าในคลิป แปดถึงเก้า นาที สิบ นาทีนี้น่าจะเล่าไม่หมด หากพ่อพ่อแม่แม่มีความคิดเห็นยังไงกับข้อความที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์ว่าฉันเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งแต่ฉันพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เมื่อ รับชมข้อความนี้ อ่านข้อความนี้แล้วรู้สึกยังไงลอง คอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อแชร์ความรู้สึกแชร์ประสบการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆ ผ่านทางช่องศรีธนนชัยครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยนะครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่สามารถนำมาเล่าแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้สึกกันได้ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ